วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวงานเทศกาลกินปลาทู Mae Klong กันค่ะ
และนี่ก็เป็นครั้งที่ 26 แล้วนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Thailand Winter Festival ที่ททท.นำเอาอีเวนต์ใหญ่ๆมากมายให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยกัน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะคะทุกคนและอันนี้เนี่ยก็เป็นงานประจำปีของชาว Mae Klong เริ่มหิวแล้วขอแวะมาเติมพลังกันก่อนคนร้านเด็ดร้านดังมาเพียบมีเป็นร้อยๆเมนูเลยค่ะ ทุกเมนูเนี่ยวัตถุดิบหลักของเขาก็คือปลาทู ไม่ว่าจะเป็นเมนูปลาทูที่หาทานยากๆที่นี่คือมีหมด ก่อนอื่นเราก็จะมาแลกบัตรกันก่อน แล้วก็เอาคูปองไปสั่งอาหารได้เลยค่ะทุกคน ที่เราสั่งมาก็จะมียำปลาทูนะคะแล้วก็ปลาทูต้มเค็ม บอกเลยว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากทุกคน สั่งมาจากร้านบ้านสวนอัมพวานะคะ เป็นร้านประจำของเราเลย ทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแวะมาถ่ายรูปที่backdrop กันสักหน่อย งานนี้เขาจัดเต็มของซื้อของขายเยอะสุดๆ สามารถซื้อเป็นของฝากได้ด้วยนะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ พาเดินหาของกินกันต่อ บอกเลยว่าร้านเด็ดร้านดังใน TikTok ก็มาทุกคน แล้วคือร้านขายของเยอะมาก เดินช็อปได้แบบฉ่ำใจสุดๆ อย่างขนมครกเจ๊แขกแหกปากก็มาถึงนี่เลยอะแล้วก็จะมีสวนสนุกขนาดย่อมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านผีสิง บ้านลม รถไฟ หรือว่าไวกิ้ง ระบายสีปูนปั้นก็มีนะคะ นึกถึงวัยเด็กเลย ไปกันต่อค่ะทุกคนพาไปชมผลงานวาดภาพระบายสีของน้องๆ บอกเลยว่าแต่ละภาพคือสวยมาก ทั้งเก่งทั้งน่ารักเลยสำหรับใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบพุ่งตัวมากันแล้ว งานเขาจัดถึงวันที่ 22 ธันวาคมนี้เท่านั้น ใครที่มาไม่ทันปีนี้นะคะ มาเจอกันใหม่ปีหน้าได้เลย